ยากเหมือนกันนะคะคำถามนี้ ตอนนั้นที่แบบโหเวลาจะนอนยังไม่มีเลยค่ะ หนูเคยเจอเคสที่ท้องแต่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องเนี่ยแล้วถามว่าแบบมีเพศสัมพันธ์ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีไม่เคยมีหนูก็แบบแล้วมันจะท้องได้ยังไงอ่ะ หนูจำได้เลยว่าตอนนั้นมันเป็นวันที่แบบหนูอยู่เวรพี่พยาบาลก็โทรมาตอนประมาณตี 2บอกว่าคุณหมอให้มาฟังเสียงหัวใจ ปกติคือเราชินกับการที่ว่าพอเอา steth มาฟังที่หน้าอกแล้วเราจะได้ยินเสียงหัวใจ แต่นั้นก็คือแบบ
สวัสดีครับ นี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่ช่วยทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น แล้วก็เติบโตขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันนะ วันนี้เรามี Special Guest มาช่วยทำให้เราเติบโตไปด้วยกัน สวัสดีครับน้องฟรัง
สวัสดีค่ะพี่พอเย้สวัสดีค่ะทุกคน
จาก laohaiFrung ขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะ เมื่อกี้มีก่อนเข้ารายการมีบอกว่าเราเคยเจอกันมาก่อน
ขอบคุณพี่พอ ใช่ค่ะพี่พอหนูเคยเจอพี่พอตอนหนูป.6
ใช่ไหม
<laughs>
ตอนป.6 เลยเหรอ
แต่พี่พอหน้าเหมือนเดิม
โอ้เป็นหน้าพี่ก็หน้าแก่ตั้งแต่เด็กเลยจ้ะต้องบอกว่านี่นักแสดงก็เป็นนะครับ คุณหมอก็เป็นเนาะแล้วยูทูบเบอร์ก็ยอดเยี่ยมคนดูติดตามเยอะมากเลย มาดีเลยงั้นเราเรียนรู้เติบโตไปกับน้องฟรังกันนะครับ
ได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ
เราไปด้วยกัน เริ่มต้นตอนนี้น้องฟรังทำอะไรอยู่บ้างครับ
ถ้าตอนนี้ใช่ไหมคะ จริงๆตอนนี้ก็มีทำช่อง YouTube เนาะแล้วก็ TikTok ต่างๆ
ครับ
ช่วงนี้กำลังอินกับใน part ทำธุรกิจใช่เพิ่งเริ่มเมื่อปีที่แล้วเองค่ะ
อืม
ก็ เริ่มมา 2-3 อย่างค่ะก็มีแบบเป็นร้านเสื้อผ้าร้านสูทผู้หญิง
อืม
แล้วก็มีร้านสมูทตี้แล้วก็มี
อ๋อ อืม
เป็นแบบสกินแคร์กับคลินิกค่ะ ที่กำลังจะทำตั้งใจทำมากในปีนี้
ฮะทำหมดนี่เลยเหรอ ไม่เยอะไปเหรอ
<laughs> ก็เยอะไปอยู่
ธุรกิจเท่าไหร่มี3-4อย่างแล้วนะ
ใช
โหสุดย่อดเลยเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้เคล็ดลับว่าบริหารทั้งเวลาทั้งเงินยังไงนะครับเนี่ยขอถามถึงตารางวันหนึ่งได้ไหมหมอฟรังทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลย
เช้าถึงค่ำใช่ไหมตอนเช้าหนูเป็นคนตื่นเช้า จะประมาณ 6-7 โมงพี่พอแล้วก็คือหนูจะชอบเดินไปซื้อกาแฟ ซึ่งระยะทางการไปซื้อกาแฟมันจะไกล
อ่า
ประมาณแบบ500 เมตรอะไรเงี้ยบางวันก็จะแบบไปสวนลุม หรือถ้าช่วงที่ ฝุ่นเยอะๆก็จะแบบไปเข้าคลาสออกกำลังกาย ก็คือจะพยายามออกกำลังกายอย่างน้อยประมาณ3ครั้งต่อสัปดาห์
ครับ
ถ้าได้นะคะ ก็ประมาณนี้แต่ถ้าไม่ได้ก็จริงๆก็เนี่ยอย่างน้อยคือได้เดินออกไปซื้อกาแฟเพราะต้องกินกาแฟทุกเช้า
อืม
ตอนเช้าจะค่อนข้าง save เวลาไว้สำหรับทำอะไรที่อาจจะต้องใช้สมองนิดนึงเพราะหนูก็เป็นคนที่ active ช่วงเช้าเป็น morning person เป็นคนที่แบบรู้สึก productive ในช่วงเช้าอะค่ะ
อืม
อย่างช่วงเช้าก็อาจจะแบบ plan งานต่างๆ ถ้า meeting ก็จะพยายามไว้ช่วงบ่าย หรือว่าอย่างแบบมารายการมาพอดแคสต์ต่างๆ แล้วก็ช่วงเย็นก็ energy ก็จะเริ่มหมดแล้วพี่พอ แต่ว่าก็จะทำอะไรที่อาจจะแบบชิลๆแบบไปเจอเพื่อนบ้าง หรือว่าอย่างบางวันก็จะไลฟ์บ้าง
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองในห้องค่ะ นั่งคิดนู่นคิดนี่ นั่งอ่านหนังสือบ้าง
อืม
ดูทีวีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแต่ละวันไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่
เรามีเทคนิคในการบริหารเวลายังไงบ้างครับ
ยากเหมือนกันนะคะคำถามนี้ ก็คือเคยได้ยินมาว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องการบริหารเวลาเนาะแต่ว่ามันเป็นการแบบบริหารเรื่อง energy เรารู้จากตัวเองว่า energy ของเราเป็นคนที่ energy ในช่วงไหนอะไรเงี้ยอย่างของฟรังจริงๆคือช่วงเช้าเป็นช่วงที่หนูชอบช่วงเช้ามากๆ
กิจกรรมที่ไปไว้ตอนเช้ามีอะไรบ้าง
จริงๆหนูเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง แล้วก็ไม่ชอบการที่ คุยหรือว่าการที่แบบ approach ไปถามคนอะไรเงี้ยคือหนูก็เลยจะแบบทำเป็นอย่างแรกให้มันเสร็จๆเลยอะไรเงี้ย
อะไรที่ไม่ชอบก็ไว้ตอนที่ energy ดีๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าตื่นเช้ามาแบบมี energy ก็จะรีบทำเนี่ยแหละ แล้วก็เหมือนพอเรารู้จักตัวเองอย่างตอนเย็นเราเป็นช่วงที่ energy อาจจะแบบ drop ก็จะใช้อะไรที่ ทำอะไรที่มันใช้สมองน้อยหน่อยอย่างแบบ feedback คลิป ตอบไลน์
อืม
ต่างๆ ก็จะไว้ในช่วงเย็น
เมื่อกี้พูดขึ้นมาว่าชอบอยู่กับตัวเองใช่ไหมพี่เลยมีสงสัยว่าฟรังเป็น
ใช่ใช่
introvert หรือเป็น extrovert
หนูเป็น introvert หนูเป็น INTJ
อืม
หนูรู้สึกว่าเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ extrovert คอยแบบว่าแบบมีจำกัดนะในแต่ละวันในการที่ว่าเราจะเจอใครอะไรเงี้ยเราก็จะ save ไว้กับอะไรที่สำคัญกับชีวิตอะหรือว่าแบบอะไรที่ควรจะไปเจอจริงๆ หรือว่าแต่จริงๆอะหนูรู้สึกว่าการที่หนูไปรายการหรือว่าการที่แบบไปแชร์เป็นแบบบางทีแบบชวนโดนชวนไปเป็น speaker อะไรเงี้ยอันเนี้ยคือหนู enjoy นะ
อืม
แต่แค่หนูอาจจะไม่ได้ชอบการที่ไปอยู่ในที่ที่แบบคนเยอะๆโดยที่เรา
แบบปาร์ตี้คอนเสิร์ต
ปาร์ตี้อย่างเงี้ยหนูไม่ไปคอนเสิร์ตหนูไม่ไป แบบอาจจะไม่ได้แบบ introvert แบบ100%ขนาดนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่า ถ้าเลือกได้การอยู่คนเดียวมันก็จะให้พลังงานเรามากกว่าการที่อยู่กับคนอื่น
อืม อืมอืม ครับผมเขาเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่องของการท่องหนังสือบ้างนะอ่านบทการหนังสือต่างกันไหมครับ
ต่างค่ะพี่พอ
อะไรง่ายกว่ากัน
ท่องบทง่ายกว่า
อืม
เพราะว่าท่องบทอ่ะมันท่องแล้วลืมได้ พอเราถ่ายเสร็จอ่ะ เราก็แบบลืมได้ คือหนูอะจริงๆหนูเป็นคนความจำระยะสั้นดี เพราะฉะนั้นการท่องบท หรือการอ่านหนังสือเพื่อสอบอ่ะ มันไม่ได้ยากสำหรับหนู แต่ว่า พอเป็นหมออ่ะมันเนื้อหามันเยอะจำแล้วมันต้องเอาไปใช้ต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อันเนี้ยจะยากแหละ คือเราต้องพยายามฝึก long term memory ของเราให้มันดีมากขึ้น
อ๋อเหรอแชร์หน่อยได้ไหม
ได
เผื่อ้เพราะว่า พี่ก็เพิ่มความจำได้ก็จะดี
อ๋อ ได้อย่างเช่นก็คือต้องจำเป็น active recall พี่พอหมายถึงว่าอะอย่างปกติถ้าเวลาเราเรียนแล้วเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ยเราอ่านอ่านอ่านหรือว่าเราฟัง
<laughs> อืม
อาจารย์เล่าอ่ะมันจะเป็น passive
อ่า
เรารับไงเรารับเราต้องฝึก
โอเค
active recall เยอะขึ้นก็คือ ฟังมาปุ๊บแล้วเราอาจจะแบบถามตัวเองให้เราแบบดึงสิ่งที่ได้รับมาออกมาอย่างเช่นแบบอ่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดอะไรบ้างไหนสรุปสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ให้ตัวเองฟังหน่อยซิหรือการจดสรุปโดยที่เราไม่เปิดหนังสืออันเนี้ยก็เป็นการ
อืม อืม อืม
ดึงความจำออกมาซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราแบบจำได้นานมากขึ้นถ้าสมมติว่าเราฟังไปเรื่อยๆฟังซ้ำๆเราก็จะชอบหลอกตัวเองอ่ะคือหนูเป็นบ่อยมากตอนเรียนหลอกตัวเองว่าเราฟังรอบที่3และเราสอบได้แน่นอนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือพอในห้องสอบนั้นมันจะแค่คุ้นๆแต่มันตอบไม่ได้เราอาจจะฟังอาจารย์รอบนึงแล้วเราทำโจทย์อีกสัก2รอบอันเนี้ย
อืม
มันจะดีมากกว่าเพราะว่าเราจะได้แบบนึกย้อนจริงๆว่าเราจำอะไรได้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันมีงานวิจัยชัดๆเลยนะคะว่าแบบถ้าสมมติว่าเราอ่านหนังสือ3รอบกับอ่านหนังสือ1รอบแล้วทำโจทย์2รอบอะ ไออันหลังอะผลลัพธ์ดีกว่า
อืมอ้าวโอ้ดีมากๆเลยครับ
ใช่แต่อันเนี้ยคือหนูมารู้หลังเรียนจบนะคะ
<laughs> นี่ขนาดยังไม่รู้ยังเก่งขนาดนี้เนาะ
<laughs> ตอนนั้นก็อ่านด่าเหมือนกันอ่านแบบอ่านซ้ำๆถึกๆอ่ะเน้นถึกอ่ะตอนนั้นอ่ะเน้นถึกค่ะ
ถ้างั้นขอไปเรื่องนี้บ้างเทคนิคออกกำลังกาย เอาแต่ให้สองมุมคือส่วนตัวกับแนะนำแฟนๆ Growth Lab หน่อย
โอ้ยส่วนตัว
เหมือนกันไหมแนะนำกับส่วนตัว
ก็ พยายามอยู่ค่ะเหมือนจริงๆโดยส่วนตัวฟังว่าฟังอ่ะเป็นคน active หมายถึงว่าขยับตัวเยอะระหว่างวันโดยธรรมชาติอยู่แล้วหนูเป็นคนชอบแบบขึ้น
ครับ
BTS หรือชอบเดินอ่ะคือถ้าสมมติว่าระยะทางสั้นๆหนูชอบเดินมากกว่านั่งรถเพราะหนูไม่ชอบรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นจริงเป็นทริคที่ยังใช้มาถึงทุกวันนี้แล้วก็ทุกคนน่าจะเอาไปใช้ได้คือการที่ขยับตัวเยอะๆระหว่างวันหรืออย่างแบบอ่ะถ้าสมมติแค่กินข้าวเสร็จอ่ะก็ขยับขาที่แบบ
อืมอืม
พอยเท้าอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมคะ
อ๋อที่แบบ
แบบกิน
ยกช่วงน่องขึ้นงั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แค่นั้นน่ะก็ช่วยเรื่องแบบระดับน้ำตาลได้ค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบกินข้าวเสร็จก็พยายามไปเดินซะแบบ15นาทีอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้แล้วก็ง่ายอันเนี้ยแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ออกกำลังกายแบบอย่างน้อยแบบ3ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ครั้งละครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเหมือนตอนนี้เราเริ่มจัดการเวลาตัวเองได้มากขึ้นเราก็เลยอยากจะทำสิ่งนี้แต่ถ้าถามว่าตอนที่แบบเป็น
ครับ อืม
intern หรือเป็นหมอจริง ตอนนั้นที่แบบโหเวลาจะนอนยังไม่มีเลยค่ะตอนนั้นก็เลยก็จะยากนิดนึงแต่ว่าก็จะเน้นเนี่ยแหละเดินขึ้นบันได ไป
อืม
ขึ้นวอร์ดโดยการขึ้นบันไดตอนนั้นลิฟต์มันช้าค่ะก็เลยขึ้นบันไดเอาอะไรเงี้ย
จริงๆพี่ว่าอย่างฟรังดีนะคือมีการมี movement ทั้งวันนะอาจจะไม่ได้เข้าฟิตเนสแต่บางคนคือแบบทั้งวันนั่งทั้งวันเลยแล้วไปเข้าฟิตเนสชั่วโมงหนึ่งพี่ว่าได้ไม่เท่าแบบ move ทั้งวันนะ
ใช่ใช่ใช่จริงค่ะ
อืม อืม เอางี้ไม่พูดเรื่องนอนมาพี่มีโน้ตไว้
แล้วนอน
พอดีเลยเนี่ย
หนูชอบนอนมาก
มันรู้เลยอะ <laughs> โอเคอย่างนี้งั้น
<laughs>
ส่วนตัวนอนกี่ชั่วโมงต่อวันครับ
ส่วนตัวเลยใช่ไหมคะจริงๆน่าจะประมาณ6ชั่วโมงเฉลี่ย
โอ้ก็
ฟังนะ6ชั่วโมงรู้สึกว่ามันเป็นชั่วโมงที่ ที่เราไม่รู้สึกเหนื่อย ถ้าทางทฤษฎีมันก็ควรจะ7อย่างน้อยอะไรเงี้ย
ครับ
7-8อย่างน้อยนะคะ
มีเทคนิคในการนอนดีไหมครับฝากแฟนๆ Growth Lab หน่อย เพราะพี่ว่ายุคนี้เป็นยุคที่อาจจะคนนอนคุณภาพน้อยลงนะเช่นอาจจะเครียดเรื่องงานหรืออะไรเงี้ยครับ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆตัวหนูไม่มีปัญหาเรื่องการนอนเลยหนูว่าเป็นความสามารถพิเศษหนูสามารถหลับได้ทุกที่
เหรอ
ใช่ซึ่งหนูว่ามันดีมากกับการที่ตอนเป็นหมอตอนอยู่เวรข้ามคืนอะไรเงี้ยค่ะแล้วระหว่างเคสมันมีเวลาแค่10 นาที 20 นาทีคือหนูก็หลับได้ อันนี้คือเลยเป็นความสามารถพิเศษแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครนอนหลับยากก็จริงๆก็คือ trick basic ทั่วไปเลยค่ะแบบว่าปิดไฟให้สนิทไม่เล่นมือถือก่อนนอนอาจจะแบบนั่งสมาธิ ก่อนเข้านอนก็ได้เพราะว่าการนั่งสมาธิมันก็เป็นการแบบคลายกังวลอะไรเงี้ยค่ะแบบพยายามทำให้ตัวเองแบบผ่อนคลายก่อนเข้านอนหรืออย่างเช่นอ๋อจริงๆเดี๋ยวนี้มันจะชอบมี binaural wave อะไรเงี้ยค่ะเคยได้ยินไหมเป็นแบบเหมือนเป็นเสียงที่เหมือนเป็นคลื่นความถี่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าแบบเหมือนเป็นความต่างของคลื่นที่มันจะแบบออกมาเป็นเหมือนเป็น
อ๋อ
alpha wave ที่มันจะช่วยในเรื่องของ
เหรอ
การทำให้เราหลับได้ดีขึ้นใช่ถ้าสมมติว่าใครนอนไม่หลับก็อาจจะลอง
ไม่ใช่ไว้น้อยใช่ไหมที่บอกว่าแค่มีเสียงเป็นน้ำตกอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบเป็นเสียงแบบคลื่นความถี่ที่พอดี
ใช่
เหรอ
ใช่เขาศึกษามาแล้วอันนี้เขาศึกษามาแล้ว
โอ้ย โอ้
หรือเทคนิคก็คืออ่านหนังสือค่ะ
อ่า
อ่านหนังสือเรียน
อัน
วิชาสังคมศึกษาอะไรเงี้ยที่เราน่าเบื่อเราก็จะหลับ
ที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยใช่ไหม อ๋อเออเออเออ
<laughs>
เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ ไปเรื่องนี้บ้าง ก่อนจะไปหัวข้อต่อไปบนโลกใบนี้หลักๆมีคนอยู่2กลุ่มครับยิ่งเงินเยอะยิ่งยุ่งกับยิ่งเงินเยอะยิ่งว่างคุณอยากเป็นกลุ่มไหนครับผมเชื่อว่าอยากเป็นยิ่งเงินเยอะยิ่งว่างใช่ไหมถ้าอยากยิ่งเงินเยอะยิ่งว่างคุณจะเหมาะมากกับหนังสือที่ชื่อว่ามั่งคั่งทั้งชีวิตเล่มนี้ครับ Money Mastery สอนทุกเครื่องมือการลงทุนครับตั้งแต่เสี่ยงน้อยยันเสี่ยงมากผลตอบแทนน้อยยันผลตอบแทนมากหนังสือนี้ช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่ใช่มั่งคั่งแค่การเงินเนาะมั่งคั่งทั้งเวลาแล้วก็สุขภาพสมชื่อเลยมั่งคั่งทั้งชีวิต Money Mastery ครับ เคยเจอเคสอะไรแปลกๆบ้างไหม
เคสแปลกๆจริงๆมีเยอะนะคะยิ่งโดยเฉพาะตอนที่เราออกไปใช้ทุนเราจะไปอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดอะไรเงี้ยซึ่งมันแปลกสำหรับเราแหละเพราะว่าเราโตมาในกรุงเทพตลอดอะไรเงี้ยค่ะอย่างแบบ หนูเคยเจอเคสที่ท้องแต่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องแต่มาแล้วจะคลอดแล้วหนูก็งงว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองท้องได้ยังไง
ท้องใหญ่แล้วนะ
ใช่
แล้วไม่รู้ว่าตัวเองท้องคิดว่าเขาคิดว่าตัวเองอ้วนเลยไง
เออ ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะแบบเหมือนแบบขาดความรู้อะไรเงี้ยแล้วถามว่าแบบมีเพศสัมพันธ์ไหมตอนไหนเขาก็บอกว่าไม่มีไม่เคยมีหนูก็แบบแล้วมันจะท้องได้ยังไงอ่ะคือหมายถึงว่า
<laughs>
เจออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากพี่พอต่างจังหวัดอ่ะใช่
เหรอพี่ นึกว่ามีแต่ในหนังพี่เคยเห็นแบบในซีรีส์เมืองนอกมีแบบนี้แต่นี่คือจริงๆเลยเหรอเหรอ
เออ จริงจริงหรือว่าจริงๆก็คือต่างจังหวัดคือแบบเด็กวัยรุ่นท้องกันเยอะมากหนูว่ามันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่น่าจะต้องแก้แบบให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบไม่รู้จักการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องเพศศึกษาใช่ไหม
ใช่
มัน มันยังเป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่เหมือนกับต้องห้ามอะในสังคม
ไม่กล้าพูด
พี่ว่านะมันต้องอาจจะต้อง open แล้วก็สอนมากกว่านี้ไม่งั้นเด็กๆก็จะเรียนจากเพื่อน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อืม
หรือก็คือเรียนจากประสบการณ์ตัวเองซึ่งก็คือไม่ดีไม่จำเป็นอะไรเงี้ย
อืม ครับผมขอถามนิดว่าพอเราเป็นหมอเราเจอเคสแบบนี้เยอะใช่ไหมแบบเคสคนไม่สบายแบบหรือว่าคนเสียชีวิตหรือเขาต้องจากคนรักไปเงี้ยแล้วเราต้องเป็นคนอยู่ตรงนี้บ่อยๆเจอแบบนี้เยอะๆพูด ข่าวร้ายให้เขาฟังบ่อยๆเราทำยังไงให้แบบมันไม่มากระทบจิตใจเราอะ
หนูว่าทุกคนเป็นถ้าแรกๆนะคะยิ่งถ้าสมมติแบบตอนปี4ที่เราเพิ่งเคยขึ้นวอร์ดแล้วเจอเคสที่แบบคนไข้เราเสียชีวิตอย่างเงี้ยคือมันเป็นปกติอยู่แล้วหนูจำได้เลยว่าตอนนั้นมันเป็นวันที่แบบหนูอยู่เวรก็คือนอนที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนพี่พยาบาลก็โทรมาตอนประมาณตี 2บอกว่า คุณหมอให้มาฟังเสียงหัวใจแบบ confirm death หน่อยปกติคือเราชินกับการที่ว่าพอเอา steth มาฟังที่หน้าอกแล้วเราจะได้ยินเสียงหัวใจแต่นั้นก็คือแบบ
อืม
เงียบนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบอ๋อนี่คือเสียชีวิตจริงๆนะแล้วแบบแต่ว่าในความรู้สึกตอนนั้นคือมันรู้สึกโหวงรู้สึกว่า เมื่อวานเรายังเห็นเขาดีๆอยู่เลยหรืออย่างแบบ ลูกหลานเขายังมาอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็ รู้สึกเศร้าอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็จะสอนตลอดว่าจริงๆแล้วอะ ลักษณะของการเป็นแพทย์อะคือการมี empathy เป็นสิ่งที่ดีคือเราแบบเห็นอกเห็นใจแต่ว่าเราอะ ไม่ควรจะ sympathy มากเกินไปแบบรู้สึกร่วมไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแบบ
อืม
ร้องไห้เสียใจกับเขาอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรก็คือเราแบบโอเคเข้าใจถึงความรู้สึกของเขาของญาติแต่ว่าพยายามอย่าเอาตัวเองไป แบบรู้สึกทั้งหมดไม่งั้นน่ะเราจะ ยากกับตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกหนูว่า
อืม มีเคสประทับใจบ้างไหมครับ
เคสประทับใจเหรอคะมีค่ะมีเคสประทับใจเป็นช่วงขึ้นปี4น่าจะเป็นวอร์ด neuro ค่ะแบบว่าสมองอะไรเงี้ยคือหนูมีเคสคนไข้คนนึงที่เขาตัวอ้วนมากๆใหญ่มากๆแล้วก็เหมือนเขาเป็นโรคที่เรียกว่าแบบโมยาโมยาคือมันเป็นโรคหายากมากๆเกี่ยวกับแบบระบบประสาทอะไรเงี้ยค่ะที่เหมือนเจอได้น้อยมากๆอะไรเงี้ยแบบที่แบบมีปัญหาแล้วทำให้เขาแบบ
ครับ
stroke บ่อย
อืม
แต่ซึ่งเขาอยู่เป็นวัยที่แบบ30กว่าอะไรประมาณนี้เองนะคะแต่ว่าแบบเหมือนเราก็ตอนนั้นเราก็ยังเด็กแล้วเราก็ได้ดูแลเคสนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ละวันก็จะต้องเข้าไปถามเขาว่า แบบเป็นยังไงวันนี้กินได้ไหมแบบปวดหัวตรงไหนไหมมีอ่อนแรงชาขาตรงไหนไหมอะไรเงี้ยก็แบบได้เจอเขาบ่อยแล้วเขาก็เหมือนคุยเล่นกันเหมือนเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอยู่โรงพยาบาลนานอะไรเงี้ยค่ะเหมือนว่าพอเข้าโรงพยาบาลทีเขาอาจจะต้องแบบ recover นานหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบก็คุยกันแล้วเขาก็แล้วหนูก็ถามว่าแบบเครียดไหมนู่นนี่เขาก็บอกว่าแบบก็ไม่ได้เครียดนะแบบเป็นบ่อยแล้วนู่นนี่แล้วก็แบบโชว์ให้ดูว่าแบบมันมี community ของคนเป็นโรคนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วเขาก็แบบเหมือนตอนนั้นคือแค่หนูรู้สึกว่าเคสนี้ประทับใจเพราะว่าเป็นเคสที่เราได้ปฏิสัมพันธ์กับเขาเยอะแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพอเขาแบบออกจากโรงพยาบาลเราก็แบบแบบขอให้เขาแบบมีสุขภาพที่ดีนะแต่บางทีเขาก็จะกลับมา admit ใหม่ก็เจอกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับเขาแล้วก็รู้สึกว่าบางที คนไข้เขาก็แบบให้มุมมองอะไรเกี่ยวกับตัวโรคของเขาเพราะตอนนั้นจริงๆหนูก็ไม่ได้รู้จักโรคนี้เพราะมันเป็นโรคที่แบบเหมือนตอนเรียนเราเรียนแค่แบบ
อืม
แตะนิดเดียวอะเพราะว่ามันเจอน้อยมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็แบบโอกาสแบบ หนึ่งในไม่แน่ใจว่ากี่แสนกี่ล้านอะไรเงี้ยมันน้อยมากๆเราก็แบบได้เรียนรู้จากตัวเขาว่าเขาแบบ มีอาการประมาณไหนนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเคสที่ประทับใจ
อืม ครับผมไปอีกเรื่องหนึ่งนะทีนี้แอปพลิเคชันหรือว่า gadget ที่ใช้ประจำมีอะไรบ้างครับ
คือจริงๆหนูต้องบอกก่อนว่าจริงๆหนูไม่ได้เป็นสายแบบ ไฮเทคอะพี่พอหนูเป็นแบบอนาล็อกอะหนูชอบทุกวันนี้หนูยังชอบจดกระดาษอยู่เลยอะไรเงี้ย
เหรอ
ใช่แต่ว่าถ้า
อืม
gadget ที่ใช้บ่อยก็เป็น iPhone MacBook iPad เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ Apple Watch แต่ว่าแอปที่หนูใช้บ่อย Google Calendar ได้ไหมคะ
เหรอโอเค
<laughs> ใช่หนูใช้ตั้งเป็น
เอ้า
wallpaper ด้วยนะพี่พอ
พี่เองก็เป็นคนดู calendar บ่อยนะ
นี่
เดี๋ยวนะ
อวด
โหเดี๋ยวนะหมายความว่านี่ถึงขั้นไม่ใช่แค่ดูแอปนี้บ่อยคือเราเอามาเป็น wallpaper เลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะแต่จริงๆอันเนี้ยคือหนูอยากให้แอปเขาทำได้มากเลยที่แบบตั้งเป็น wallpaper แล้วมันอัปเดตเป็นวันๆ
อ๋อคือแบบ
ตามที่เรา plan ลงไป
ไม่ต้องอ๋อคือเปลี่ยนตลอด
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
ใครก็ได้ช่วย develop สิ่งนี้ให้หน่อยคือหนูว่ามันจะหนูจะตั้งแล้วแบบที่มันแบบมันจะแบบคอยอัปเดตว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างเชื่อมกับ Google Calendar
คนอื่นเขามีแต่แบบเอารูปวิวทิวทัศน์รูปคนในครอบครัวรูปตัวเองมาขึ้น wallpaper นะแต่ถามหน่อยว่าทำไมถึงต้องอยู่แบบหน้าแรกเงี้ยครับ
เพราะว่าไม่งั้นเรา มันเป็นอะไรที่เราดูบ่อยไงคะเราก็รู้สึกว่าแบบเราจะได้ไม่ต้องเข้าไปดูอันนี้ก็แบบเปิดมาอ๋อโอเควันนี้ตอนเช้าต้องทำอะไรตอนบ่ายต้องทำอะไรแบบหนูเคยตั้งว่าแบบพุทแบบว่าแบบ
อืม อืม อืมอืม
don't open your phone อะไรเงี้ยแบบว่า don't turn on your phone แบบว่าหนูก็แบบเห็นมันเห็นจนชินอ่ะเราก็ไม่เชื่อมันอยู่ดีอ่ะพี่พอมันเป็นความเคยชินอ่ะ
อืมอืม เข้าใจเข้าใจ
หรือว่ามันบอกให้เราขยันเราก็แบบถ้าเราจะไม่ขยันเราก็ไม่เชื่อมันอยู่ดีหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบอันนี้แหละมันดูได้ประโยชน์ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมเออก็จริงนะก็จริงจริงเร็วด้วยไม่ต้องแบบ
ใช่ไหมคะ
unlock phone เข้าไปใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เร็วอืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่เหลือสองคำถามนะ
อื
EP นี้นะ
ม ได้เลยค่ะ
จะให้ทีมงานก่อนเผื่อทีมงานอยากจะถามอะไรน้องฟรังมีไหมครับ
ถ้าน้องฟรังสามารถสร้างห้องเรียนหนึ่งห้องได้ อยากจะสอนอะไรในห้องนั้น
ถ้าฟรังสร้างห้องเรียนได้จะสอนอะไรใช่ไหมคะ หนูว่าหนูอยากสอนแบบว่าไม่ใช่สอนเนื้อหาความรู้แบบ ดีๆอะแต่ว่าสอนวิธีการหาข้อมูล
อืม
ที่ถูกต้องเพราะจริงๆหนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยคือถ้าให้เรามานั่งท่องหนังสือหรืออะไรที่มันลึกๆอะคือสุดท้ายแล้วอะเราหนูสำหรับหนูหนูก็ยังหนูว่าสู้ AI ไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบบ AI มันกินหนังสือเข้าไปแบบไปกี่ร้อยเล่มแล้วมันก็แบบออกมาเร็วมากอะทุกวันนี้เราก็ใช้กันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติให้เรามานั่งจำอย่างเงี้ยหนูว่าเราอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่อยากเอา energy ไปโฟกัสกับ part ที่ว่าเราจะหาสิ่งเหล่านี้ยังไง อะไรประมาณนี้มากกว่าแล้วก็เหมือนเป็น
อืม
skill ที่สำหรับการเอาตัวรอดในยุคนี้ค่ะแบบ skill การเอาตัวรอดในยุคแบบ AI ถ้า AI มาทำยังไงให้เรายังอยู่ได้อะแบบเทคนิคการใช้ ใช้ utilize พวกนี้ให้เกิดแบบประสิทธิภาพสูงสุดอะไรประมาณนี้
อืม ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นยุคที่ข้อมูลล้นโลกจริงๆอ่ะ
ใช
เราไม่ได้ขาดข้อมูลแต่เราขาดข้อเท็จจริง
่ ใช
ขาดข้อมูลที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันต้องหาเป็นตั้งคำถามเป็นซึ่งดีมากเลย
่
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
ขอบคุณค่ะ
เนื่องจากเราเองก็ทำอะไรมาเยอะตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็ทำได้ดีด้วยเป็นนักแสดงเรียนดีนะครับเป็นจบมาเป็นคุณหมอ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังทำธุรกิจอีกตั้งหลายอย่างนะคิดว่าอะไรคือ key to success ของเราครับ
Key to success ของหนูใช่ไหมจริงๆก่อนต้องบอกว่าหนูยังไม่ได้คิดว่าหนูประสบความสำเร็จเลยพี่พอหนูก็คือหนู
ครับ
enjoy ไปในแต่ละ step ของหนูเนาะแต่คิดว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้หนูว่าอย่างแรกเลยคือ
ครับ
หนูไม่รอโอกาส
อืม
หนูเป็นคนมองหาโอกาสมากกว่า
ครับ
และหนูเชื่อว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตัวเราอะตัวเราต้องดีก่อนอะก่อนที่เราจะรอให้สิ่งดีๆเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูจะเป็นคนที่แบบคิดอะไรแล้วทำเลย
ครับ อืม
คิดแล้วทำแล้วก็เริ่มต้นจากตัวเราคือหนูไม่ได้คาดหวังว่าโอเคพ่อแม่จะต้อง แบบว่าอ่ะส่งเราไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแต่อย่างแบบตอนเด็กๆอ่ะหนูอะเคยขอพ่อไปต่างประเทศหมายถึงว่าไป summer อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเพื่อนๆก็ไปกันซึ่งคุณพ่อก็จริงๆก็
ครับ
afford ได้แต่เขาไม่ได้ให้เราไปเขาให้เราสอบชิงทุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยหนูว่าจริงๆพวกเนี้ยมันเลยแบบหล่อหลอมเราว่าแบบอยากได้อะไรเราก็ทำเองหลังๆหนูก็เลยไม่ขอพ่อแหละหนูก็สอบชิงทุนไปเองเลยอะไรเงี้ยหรือแบบอ่ะพอโตขึ้นมาเราไม่ชอบขอใครอ่ะเราอยากเริ่มจากตัวเองอะไรเงี้ยทำตัวเองให้ดีก่อนหนูว่าอันเนี้ยคือเป็นสิ่งก็สำคัญนะคะหมายถึงว่า
อืม
อย่างพอเราทำธุรกิจอะไรเงี้ยหลายคนก็จะชอบมีไอเดียนู่นนี่หรือแบบเริ่มต้นก็หา partner เลยแบบว่าเริ่มต้นชวนเพื่อนนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับหนูก็คือรู้สึกว่าเริ่มจากตัวเราเองก่อนคิดให้ดีก่อนแล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องการ
อืม
partner จริงๆก็ค่อยเอาสิ่งที่เราคิดดีแล้วอะไปบอกคนอื่น แบบชวนเขามาอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีทุกวันนี้แบบอยากเริ่มทำอะไรก็ ทำเริ่มที่ตัวเองอย่าคิดว่าจะมีใครมาช่วยเราเราช่วยตัวเองดีที่สุดอะไรเงี้ย
อืม อืม เยี่ยมเลยเยี่ยม
ค่ะ ยาวเลยข้อแรกอย่างที่สองหนูคิดว่าเป็นความ แบบไม่อีโก้ค่ะ
อืม
humble อ่อนน้อมถ่อมตัว เราไม่มีทางรู้ทุกอย่างบนโลกเราไม่ใช่เก่งที่สุดตอนเด็กๆอ่ะหนูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ low self esteem ด้วยซ้ำพี่พอ
เหรอ
ใช่ใช่เป็นคนที่แบบไม่ได้มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอันนั้นน่ะก็น้อยไปแต่เหมือนพอโตขึ้นมาเราก็แบบโอเคเราก็เริ่มแบบรู้ในคุณค่าของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังมีความแบบอ่อนน้อมถ่อมตัวอยู่ อย่างที่3ต่อเนื่องกันแล้วกันก็คือเป็นความนี่แหละความจริงใจลงมือทำมากกว่าพูดแบบ เขาไว้ใจเราอะหมายถึงว่าทำให้เขารู้สึกไว้ใจเราจริงใจไม่มีพิษไม่มีภัยไม่คิดร้ายอะ รู้สึกว่าแบบใครคิดร้ายต่อเราเราก็ ปล่อยไปอะไรประมาณนี้ค่ะอย่างที่4เป็นเรื่องการตั้งคำถามก็ได้ค่ะพี่พอ
อืม อืม
หมายถึงว่าตอนเด็กๆอ่ะหนูรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่หนูอยากถ้าย้อนกลับไปได้หนูอยากเพิ่มให้ตัวเองคือการตั้งคำถามเพราะว่าหนูค่อนข้างโตมาแบบอยู่ในกรอบคุณครูสอนอะไรคุณครูดีสอนอะไรเราก็เชื่อฟังไปหมดอะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นมาหน่อยเราก็เรียนรู้ว่าจริงๆสิ่งที่เขาสอนบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมด
ครับ
การตั้งคำถามมันทำให้เรา อยากหาคำตอบอะค่ะแล้วเราก็จะพยายามหาสิ่งนั้นซึ่งหลายๆอย่างมันก็เป็นโอกาสหนูก็เลยรู้สึกว่าการตั้งคำถามเป็นสิ่งที่ดีแบบทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อย่างสุดท้ายคือการที่ เรามองโลก mindset สำคัญสุดเลยหนูว่ามองว่าคนเราสามารถผิดพลาดได้หรือว่าเราไม่ได้ โลกนี้คือการเรียนรู้โลกนี้คือห้องแลบ
อืม
ทำให้เรากล้าลงมือทำค่ะ
อืม
แบบว่าหมายถึงว่าเราจะไม่รอให้เราพร้อม 100% เพราะว่าหนูว่ามันอาจจะไม่ได้มีวันนั้นก็ได้แต่แค่รู้สึกว่าโอเคเราอยากลองทำหาข้อมูลประมาณนึงแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกับระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ามันทำให้เราไม่ฟิกจนเกินไปด้วยหนูว่าถ้าสมมติว่าเราคิดมาดีมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเจออะไรเราก็จะแบบรู้สึกว่าเราคิดมาแล้วเราต้องไปทางนี้แต่ว่าถ้าเป็นตัวหนูหนูก็ไม่รู้นะคะว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่าถ้าจากประสบการณ์คือหนูก็รู้สึกว่าเราก็คิดมาประมาณนึงแล้วก็ระหว่างทางเราก็ค่อยแบบ
อืม
ดูไประหว่างทางแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามแบบ direction ระหว่างทางได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ผิดพลาดได้ผิดพลาดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดคนเรามันผิดพลาดกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
น่าจะเป็นประมาณนี้
ครับผม
ที่ทำให้มีวันนี้ค่ะ
ขอสุดท้ายได้ไหมก็คือถ้าอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆ The Growth Lab ที่เขาชอบพัฒนาตัวเองนะครับ สักอย่างหนึ่งคิดว่าถ้าคุณมีสิ่งนี้ คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน อืม
mindset เมื่อกี้ที่พูดไปแต่หนูขอฝากอีกเรื่องนึงละกันหนูรู้สึกว่าคนที่อยากประสบความสำเร็จอะหลายๆคนรวมถึงตัวหนูเองอะบางทีจะ ใจร้ายกับตัวเองก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอะสุดท้ายแบบหันมาใจดีกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่
อืม
success ก็ไม่เป็นไรนะเราอาจจะแบบไปฟังคนนั้นคนนี้เยอะทำไมคนนั้นคนนี้เขาดูประสบความสำเร็จไปหมดเลยทำไมเรายังอยู่ที่เดิมทำไมแบบปีที่แล้วกับปีนี้มันไม่เห็นต่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบรู้สึกดาวกับตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าจริงๆมันไม่มีใครหรอกที่
อืม อืม อืมอืม ครับ
success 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 อะจริงๆทุกคนก็มีด้านที่ตัวเองแบบล้มเหลวที่ผิดพลาดที่เหนื่อยที่ท้อแต่ว่าเขาอาจจะแค่ไม่ได้ออกมาแชร์อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เรารู้คือตัวเราเองรู้ว่าเราพยายามขนาดไหน เรารู้ว่าเราเจออะไรมาบ้างเรารู้ว่ามันไม่ได้ง่ายนะกับเส้นทางที่เราพยายามมาทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนแบบใจดีกับตัวเองแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันหนูว่า หนูว่าสักวันหนึ่งมันก็คงมีวันของเราแหละ
อืมขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็วันนี้ถ้าแฟนๆ Growth Lab อยากจะติดตามน้องฟรังได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียของฟรังละกันค่ะ ทั้ง YouTube laohaiFrung แล้วก็ Instagram ฟรัง นรีกุล TikTok ฟรัง นรีกุลค่ะ ก็ทุกช่องทางเลย ฝากด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราอยู่กันอีกหนึ่ง EP เนาะ
ได้เลยพี่พอ
แต่หัวข้อเป็นอะไรยังไม่บอกวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ